ทำอะไรครับ
ตำน้ำพริกให้พ่อครับ
ตำน้ำพริกให้พ่อ โอ้ เก่งจังเลย ทำอะไรนะครับ
น้ำพริกให้พ่อ
ตำน้ำพริกให้พ่อ
กินหอมอะไรเนี่ย นี่
ทำน้ำจิ้มกินกับอะไรครับ
เล็ก เล็กเค้กออกมาเลย
ครับ ทำน้ำจิ้มกินกับอะไรครับ
กับปลา
เสร็จหรือยังครับ
ทำได้เสร็จครับ กินหอมจากพริกเนี่ย